อยู่ซื่อๆก็ยังถือรางวัลที่ห้า
หนุ่ยมื้อนี้มาหยังหนุ่ย
ไอ้มื้อนี้มาทำบุญครับ
อันถวายภัตตาหารเช้าอันพาวัดป่าบ่หรือจังได
ครับไอ้เขาเอิ้นว่าอีหยังเกาะสังฆทานครับผม
ถวายภัตตาหารเช้า
เออ
โอ้เอาให้โชคให้หมานให้ถือรางวัลที่หนึ่งบ่
เอารางวัลที่ห้ากับพ่อครับผม
บ่รางวัลที่ห้ากับพ่อเนาะ
ครับ
นี่กามาถวายภัตตาหารเช้า พาวัดป่าสังฆทานครับ ถวายภัตตาหารเช้าครับ วันนี้ ตอนเช้าๆ อันญาติโยมกับมากำลังงวนๆอยู่ครับนี่กำลังเฮ็ด กับข้าวกับน้ำกำลังจัดเลี้ยงอาหาร นี่กาจัดเตรียม ภัตตาหารเช้า ถวายวัดป่าครับผม
มันนี่แต่ว่ามันอันใหญ่
ภัตตาหารเช้า สังฆทานครับ ร่วมสารวน เสียงกับชั่วแผลทั่วเที่ยวนี่ด้วยครับเด้อ ครับแม่ครัวกำลังสารวนอยู่ครับจัดเตรียมของ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย นี่มาบุญน้ำกันเด้อ ครับวัดป่าบ้านหัวเราครับ ครับ บรรยากาศวัดป่าบ้านหัวเราครับกาทีสงบสะอาดลมเย็นครับผมนี่ก็ เก้าอี้พ่อครับ เอาเก้าอี้ออกลง
ทำพิธี
นี่ก็
แม่ออกเฮาก็นั่งเก้าอี้นั่ง
แม่ออกครับ
เนาะเบิ่งเอาย่างไปย่างมาผู้เฒ่า ก็สิบ่ลื่นแฮงดอก
มาพี่
ลงเร็วอยู่เด้ ลุกก็ลุกฝืดอยู่เด้บัดนี้ วันนี้ก็เป็นวัน ที่ 21วันเสาร์มื้ออื่นเป็นวันพระวันที่ 22วันนี้7ค่ำ และอีกวันโกนหนึ่งก็ออกพรรษาล่ะ แป๊บเดียวหนึ่งเนาะออกพรรษา ตั้งแต่กี้ก็สึกนั่นจะแม่นมันดน อันนี้อยู่มามัน23 ปี บวชแต่ปี 43 บ่แม่นบอกเลขเด้อ สุดก่อนนั่นบวชได้5 พรรษาโอ้ยแต่สิโมงพรรษาไปจีบปฏิทิน มื้อหนึ่งย่างไปมันคือนั่นค่ำคือนั่นแจ้งอยู่หั่น บัดมาบัดนี้บ่ได้ไปเบิ่งปฏิทินจักเทื่อ ไปอยู่วัดป่าดงบักหมี่16 ปี
วัดป่าบ้านหัวเราครับมื้อนี้มาบุญนำกันเด้อ
อยู่อำเภอวังหิน
ถวายภัตตาหารเช้า
ไม่ออก มันหัวเราเฮาบ่เคยไป
ก็ ถวายสังฆทานนำ
บ่แม่นธรรมดาเด้อยู่อำเภอ
ญาติโยมก็กำลังทยอยมาครับ
ผู้ใดอยากไปวังบ่ต้องไปกรุงเทพดอกไปแถววังหินนี่ก็พอเขาวังอยู่
คนก็ ร่วมบุญนำกัน
ไปมันเป็นคนไป
รอถวายภัตตาหารครับ กำลังปูสาด ถวายภัตตาหารพระอาจารย์กับที่รอรับ พระอาจารย์รับ อันภัตตาหารครับ รับแล้วก็จะเป็นวางเลี้ยง ถวาย พระอาจารย์พระอาจารย์มันก็สิจัดเลี้ยง
ทำพิธี
อาจารย์มันก็สิ จัดเลี้ยง ภัตตาหาร สำหรับอาหารเนี่ยครับถวาย ญาติโยมถวายเพิ่นก็รับ
ถวาย
นี่ก็พระอาจารย์ รอรับอัน ญาติโยมถวายของไว้ครับอัน อาหาร ข้าวพวกกับข้าวครับผมนี่ พระอาจารย์ก็สิจัดเลี้ยง คือ ญาติโยมกำลังถวายอยู่ครับ สำหรับอาหารอาจารย์ก็สิจัดเลี้ยง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวโดม สีเกดนำนี้เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับที่ติดตาม